เปลือกไข่เปลือกไข่เนี่ย
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เราจะมาผสมดินปลูกขิงแห้งกันนะคะ นี่ อันนี้เราไปซื้อขิงแห้งมา ยี่สิบบาทนะคะเพื่อนๆ ดูสักก่อน มีหน่อเพียบเลย แตกตาเยอะ นี่นะคะเพื่อนๆ เอานู่นอีกต้นหนึ่ง นี่ค่ะเพื่อนๆ มีมีหน่อเพียบเลย นี่วันนี้เราจะมาลงกระถางกันนะคะ นี่ค่ะ แค่ยี่สิบบาทนะคะเพื่อนๆ อันนี้คือขิงแห้งค่ะ อันนี้คือส่วนผสมของดินของเรานะคะ อันนี้ก็จะมีเราใช้ดินเก่า แล้วก็อันนี้มูลไส้เดือนหนึ่งส่วน อันนี้หินภูเขาไฟหนึ่งส่วน อันนี้คือแกบดำสองส่วน อันนี้เพอร์ไลท์หนึ่งส่วนนะคะ แล้วก็จะผสมรวมกันนะคะ นี่ค่ะ จะผสมรวมกันนะคะเพื่อนๆเราจะชำเข้าไว้ก่อนค่ะเพื่อนๆ จริงๆจะต้องปลูกลงเข่งนะคะ เพราะว่าเขาจะแตกหน่อคล้ายๆข่าเลยนะคะเพื่อนๆ หน่อเยอะมาก แต่ตอนนี้เรายังไม่มีเข่งนะคะ <laughs> เราก็ชำเข้าไว้ก่อนเนาะ เราจะชำ เดี๋ยวเราจะเอาเปลือกไข่รองก้นกระถางนิดนึงนะคะเพื่อนๆนี่ค่ะ เราจะชำเขาไว้ก่อนเนาะ รากก็ยาวเชียว อ่ะม้วนๆไว้ก่อน วัวของเราก็น่ารักมากเลย อันเล็กๆเนี่ย ได้แล้วหนึ่งต้น อันนี้คือการชำนะคะเพื่อนๆ ยังไม่ปลูกจริงนะคะ ถ้าชำเราก็จะรอให้เขาแตกหน่อโผล่ขึ้นมาก่อนแล้วเราค่อยย้ายลงลงในเข่งนะคะเพื่อนๆเสร็จแล้วสองต้นสองกระถาง แต่รู้สึกว่าเมื่อยขามากเลย เพิ่มอีกนะคะเพื่อนๆอันนี้ไว้ต้นนี้ กระถางเล็ก ต้องเป็นอันนั้น ต้นใหญ่สุด เราก็จะได้ห้ากระถางเล็กๆไว้ก่อนนะคะเพื่อนๆได้อีกสองกระถาง กระถางสุดท้าย ชำขิงแห้งในกระถางดำค่ะเพื่อนๆ เสร็จเรียบร้อยห้ากระถาง อ๋อ อันนี้เราต้องตัดตัดยอดทิ้งก่อน เพราะว่ายอดเขาหัก เอาเอาเอามีดตัดต้นนี้ก่อน อันนี้เอามายอดหักต้องตัดทิ้งก่อน ตัดแล้ว เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อนๆนี่ค่ะ เราได้ทำการชำขิงแห้งในกระถางไว้ได้ห้ากระถางนะคะ เราได้มาห้าต้นเนาะ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว ขอบคุณนะคะเพื่อนๆที่เข้ามาติดตามรับชม ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ เอามาเก็บไว้ในร่มก่อนนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวให้เขา เดี๋ยวเผื่อเอาไปตากแดดแล้วเขาจะเหี่ยวเนาะ แล้วก็รดน้ำให้เขาหน่อย เอาไว้ในร่มตรงนี้ค่ะเพื่อนๆ ขิงแห้ง ต้นเขาเหมือนแบบต้นอะต้นเหมือนกระทือ กระทือในป่านะคะเพื่อนๆ เหมือนกระทือเลย เหมือนเดะเลย แต่กลิ่นอะ กลิ่นเขาเหมือนว่านไพรนะคะเพื่อนๆ ดมดูแล้ว กลิ่นเหมือนว่านไพร จริงๆขิงแห้งเคยได้ยินแต่ชื่อนะคะ ไม่เคยเห็นต้นนะคะ กลิ่นเขาเหมือนว่านไพร แต่ว่าต้นเหมือนกระทือ แล้วก็หัว หัวก็เหมือนกลุ่มกระทือเลย ก็เป็นกลุ่มสมุนไพรแหละเนาะ ขิงแห้ง นึกว่าจะเหมือนขิงน้อยเนาะ ขิงน้อยต้นไม่ใหญ่เท่านี้ แต่ขิงน้อยหัวเขาแบบแดงๆสวยๆ แต่นี่ก็หัวแดงเนาะ นี่ค่ะเพื่อนๆ เราก็รดน้ำเอาไว้ กะว่าจะเอาไว้สักหนึ่งอาทิตย์แหละ แล้วค่อยยกเขาออกไปตั้งข้างนอก แค่นี้ก่อน